สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Zero IT นะ เราจะมาบอกข้อผิดพลาดหลายๆคนนะครับที่เรียนเกี่ยวกับ IT เริ่มแรกนะครับ ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่นอนนะครับว่า อันนี้นะครับทั้งหมดที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ จะเรียกว่า CPU นะครับ แน่นอนนะว่ามันผิดนะครับ เราจะสามารถแก้ไขตรงนี้เบื้องต้นได้ยังไงนะครับเราก็จะมาบอกกันเลยนะครับว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ครับเขาจะเรียกว่า PC นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเอง และทุกคนอาจจะรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วครับว่าอันนี้คือคอมพิวเตอร์แล้วมันเรียกว่าอะไรบ้าง สิ่งแรกนะครับเราจะมาบอกกันนะครับเพราะอันนี้ก็คือ ฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์คืออะไรนะครับฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่ จับต้องได้นะครับ ก็คือเช่น CPU RAM การ์ดจอเมนบอร์ด CPU fan นะครับ HDD Power Supply เป็นต้นนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์คืออะไรซอฟต์แวร์คือโปรแกรมนะครับที่ทำงานในคอมพิวเตอร์นะครับโอเคก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเข้าใจง่ายๆเนาะ มา สิ่งแรกนะครับที่ทุกคนเห็นว่ามันมีอะไรครับ ก็คือจะมี อันนี้เลยนะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้เรียกว่าเมนบอร์ดนั่นเองนะครับผมเมนบอร์ดคืออะไรเมนบอร์ดนะครับ คือตัวที่ รับผมขอเรียกง่ายๆนะครับก็คือตัวที่ใส่หรือยำทุกอย่างนะครับ เข้ามาในตัวเองนะครับ แล้วก็ ไปเอาไฟจาก power supply นะครับมาเลี้ยงแล้วก็จ่ายไฟให้คนอื่นๆนะครับทำให้ตัวอื่นนะครับ สามารถทำงานได้ ประมาณนี้ และตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ด้านในอีกนะ อันนี้เขาเรียกว่า CPU นะครับ ส่วนตัวด้านนอกนะครับ ที่มันโดนทับเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่า CPU fan นะครับ CPU fan นะครับมีหน้าที่ไปทำอะไรหนึ่งเลยนะครับ ก็คือระบายความร้อน สองนะครับทำให้ CPU ไม่ร้อนและทำงานหนักจนเกินไปนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของ CPU ของทุกคนด้วยนะ ส่วนไอ้ขีดขีดพี่หรือว่าไอ้แท่งๆเนี่ยสองอันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าแรมครับแรมนะครับจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ สมัยนี้ก็คือ ช่วยในเรื่องความจำสำรอง แล้วก็ เปิดโปรแกรมโคมเยอะๆนะครับ เช่นแท็บเนี่ยเราเปิดเยอะๆนะครับ มันจะกินแรมแล้วเนาะแล้วก็ โปรแกรมพื้นหลังอะไรอย่างประมาณนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับที่มันเป็นเหลี่ยมๆกันนะครับ ก็คือตรงนี้อันเล็กๆจริงๆสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะ พวก NVIDIA ประมาณนี้นะครับ NVIDIA GT 660อะไรแบบนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเนาะเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นพวก นี้นะครับ ก็ RTX ขึ้น GTX ขึ้นอะไรแบบนี้ครับ GT ก็น่าจะตายไปแล้ว ส่วนนะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ Power supply ครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่มี power supply จะเกิดอะไรขึ้น ก็ทุกคนจะเห็นสายอยู่เนาะว่าสายเนี่ยมันจะเรียง มันจะมาต่อนี่ให้กับเมนบอร์ดผู้ที่เอาไฟไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ไฟหลัก อันนี้คือตัวขยายจ่ายไฟเนาะ ก็คือเราต้องมาต่อนี้คือคราวนี้เขาจะเรียกว่า 24 pin นะครับ ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสาย SATA นะครับ ก็คือต่อตรงนี้มันจะมี HDD นะครับ อาจจะอยู่ตรงแถวๆนี้เนาะ หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อันนี้นี่นี่นี่เขาใช้เป็น HDD เนาะไม่ได้ SSD ด้วยนะครับ ก็คือ HDD นะครับจะใช้เป็นสำหรับคอมรุ่นเก่า หรือว่าคอมที่เก็บความจำเยอะแล้วกัน เช่นคอมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็มันจะใช้เป็นจานหมุนเนาะ ก็แน่นอนนะว่าพังง่ายแล้วก็เหมือนใช้เปลี่ยนพังเปลี่ยนนะครับ อันนี้โอเค ส่วนตรงนี้นะครับเราจะเห็นสายตรงนี้เนาะก็คืออันนี้เขาเรียกว่า สายต่อเข้าเมนบอร์ดนะครับ เพื่อให้เมนบอร์ดจ่ายไฟมาให้ CPU fan หมุนนะครับผม อันนี้ก็คือ CPU fan เหมือนกันนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่า CPU case นะครับ เพราะว่ามันคือ CPU case เนาะ CPU case คืออะไรนะครับ ก็คือการนำความร้อน เช่น อันนี้คือความเย็นนะครับ ความเย็น อันนี้คือความร้อน ถ้า CPU fan นะครับ ไม่ดูดความเย็นเข้ามานะครับ ความร้อนนะครับก็จะสะสมทำให้คอมพิวเตอร์นะครับ เกิดความเสียหายในระยะยาวได้นะครับ เช่น ความร้อนสะสมเยอะจนเกินไปนะครับทำให้คอมพิวเตอร์ร้อนทำงานหนักนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแนะนำให้ติดนะครับ โอเค ส่วนตอนนี้เราจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันเนาะ คือถ่าน BIOS นะครับถ่าน BIOS คืออะไรนะครับเรียกง่ายๆคือถ่านนาฬิกานั่นเองนะครับ แต่มันจะมีรุ่นบอกอยู่เนาะว่าแต่ละตัวแต่สำหรับใครที่ซื้อเมนบอร์ดใหม่นะครับ ก็จะมีถ่าน BIOS แถม ส่วนใครที่ไปซื้อมือสองนะครับเราก็สามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับว่าใช้ถ่าน BIOS ตัวไหนเราไปซื้อผ่าน เช่นพวกร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับผมโอเค ตัวนี้ใน CPU fan กับ CPU นะครับ ตัวที่เป็นกึ่งกลางนะไม่นำความร้อนได้ก็คือซิลิโคนนะครับซิลิโคนเอาไว้ดึงความร้อนนะครับ ไปหา CPU fan และให้ CPU fan เอาความร้อนออกนะครับโอเค โอเค มันจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์นะครับจะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยครับ CPU ตัวนี้เรียกว่า CPU ครับ ไอตัวเหลี่ยมที่ผมชูเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า CPU นะครับ ตัวที่สอง อันนี้ก็เรียกว่า GPU ครับ หรือว่าการ์ดจอนะครับ การ์ดจออยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ ตรงนี้สอง ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ CPU fan CPU fan โอ้โห ผมเขียนน่าเกลียดมาก CPU fan ตรงนี้คืออะไร แรมนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ power supply unit นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใครที่ว่าจะซื้อคอมมาทำอะไรก็ตามนะครับแนะนำให้ซื้อ เครื่องสำรองไฟไว้ด้วยนะครับ คือเดี๋ยวผมจะคลิปหน้าจะมาสอนหาว่าคอมเท่าไหร่ต้องควรซื้อเครื่องสำรองไฟเท่าไหร่เนาะ อันนี้อย่างที่สามอันนี้คือแรมนะครับ แรมหน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มีสี มีไฟ RGB แต่อันนี้อาจจะไม่มี อันนี้คือ power supply unit นะครับ ตรงนี้เลย power supply unit นะครับ จะแยกออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งคือ power supply unit แบบถอดสายไม่ได้เนาะ คือทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับว่า อ่ะวันนี้ผมขออนุญาตทุกคนเห็นตรงนี้นะว่ามันไม่สามารถถอดสายได้นะครับ แต่ถ้าถอดสายได้นะครับ เราจะสามารถเลือกว่าเราจะเสียบแค่สายไหนนะ แต่เราต้องระมัดระวังและเก็บสายให้ดีด้วยนะครับ ไม่ให้มันหาย โอเค อย่างที่สี่ แป๊บนึงนะ อันนี้เขียนที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้มีห้า อันนี้คือ อันนี้หก คือเคสนะครับ เคส อย่างที่เจ็ดนะครับ ก็คือ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น SSD เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้คงจะมีผู้ใช้ส่วนน้อยจริงๆนะครับที่ใช้เป็น HDD หรือว่าที่เก็บจานหมุนนะครับ ผมขอเรียกแบบนี้เลยก็คือของแม่งปูดนะครับ อันนี้อย่างที่เจ็ดโอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรา ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนการเลือก CPU การเลือกแรม การเลือกการ์ดจอ การเลือกบนบอร์ดให้เข้ากับอะไรประมาณนี้ เราก็จะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกัน